จะแซงได้ไม่ได้จะแซงได้ไม่ได้เพราะว่าเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาละเว้ยลุงแสงคอแล้วลุงแสงคอแล้วลุงแสงคอแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ทีมงานเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งไม่อาจสามารถต่อกรทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ปลดใบพายปลดสตกโยกปล่อยให้ทีมงานนางสาวลุงแสงค่อยๆปล่อยเรือไหล
ค่อยๆ เข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับพี่น้อง
นี่นะฮะ ว่าวัดกันที่กำลังครับ ถ้าไปน้ำสามแล้ว กำลังทีมไหนดีกว่าก็ได้เปรียบครับพี่น้อง เชิญทางท่านอาจารย์แล้วก็ทางพีเอสครับ
ครับผมก็ดูจากสายตานะครับก็เว้นระยะห่างพอสมควรนะครับในทีมคู่ที่สามรอบที่สามนะครับในประเภทเรือหญิงนะครับก็เข้าไปแล้วครับเรือนางสาวรุ้งแสงนะครับอย่างสวยงามนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมนะครับก็ รู้แพ้รู้ชนะรู้ให้อภัยนะครับเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับจะชนะจะแพ้ก็นะครับสืบสานประเพณีอันสวยงามนะครับที่ปฏิบัติ
ต่อไปเป็นเรือ